ลิ้นไททันจู่โจมสีสดชี้เด่ด้วย hot pink ขูดขี้ฟันให้มีหินปูนด้วย blush จะยิ่งสมจริงเป็นธรรมชาติ สายตาปิ๊งแวบทรงเสน่ห์ใช้ yellow green อย่างหล่อละเลง emerald ให้เป็นเฉดเงาลวกๆได้เลย เสริมควัน special effect ให้ดูดุดันเดือดดาลสมจริงสุดคุ้ย ใช้แค่ warm gray ก็พอ โอ้โหแค่นี้ก็เหมือนควันอีฟหายแล้ว มั้งนะ ก่อนจะไปต่อ การเฉือนสีไม้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการประหยัดสีไม้ พอเฉือนเปลือกไม้ด้านนอกออกมาจนบางระดับหนึ่งแล้ว ค่อยใช้ปลายแหลมเนี่ย ขูดเนื้ออีกนิดนึงแบบใจเย็นๆล่มๆ อย่าเผลอพลาดไปขูดโดนเนื้อสีล่ะ เดี๋ยวจะประหยัดสีได้ไม่สุด แล้วค่อยใช้นิ้วมือเนี่ยเกลี่ยๆมันจัดทรงให้ขนมันเรียงสวยงามก็โอเคแล้วอ่ะพอเลาะเสร็จแล้วก็ลองระบายดู น่าจะพอใช้การได้อยู่ ระบาย chestnut ต่อเลย โดยการทับสีเขียวอีก layer บวก purple จู่โจม ให้เฉดเงามันเข้มยิ่งขึ้น จะเป็นสีดำเทียม ที่ใครสีดำหมดเนี่ย ก็ขอให้ลองใช้สูตรนี้ รับรองว่าติดใจ ตังอยู่ครบสาดสีไม้ gold blend ทับทุกสีให้ทั่ว ยกเว้นที่เว้นแสงขาวเอาไว้จะได้ประหยัดสีได้อีกนิด แถมยังเพิ่มความมันเงาให้อีก เป็นของแถมที่สุดคุ้ม ใช้ครีม base ผสาน blend ทุกสี แค่นี้ไททันจู่โจมก็แทบไร้จุดอ่อน ใช้สีดำทำให้ไททันจู่โจมเนี่ย เป็นอะไรที่ยิ่งกว่าไททัน แม่โว้ย มันจะเดือดไปไหนครับเนี่ย